เขาบอกพี่โก้รู้ยังว่าพี่ซันนี่เสียแล้วเราตกใจเราแบบเราต้องหยุดงานเลยงงว่ามัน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 ไม่มีวี่แววอ่ะ
อืม อืม
กูว่าเขามีอยู่ช่วงนึงเขาดีขึ้นแล้วนะเนาะเพราะเพื่อนโก้ก็เป็นมะเร็งเยอะเหมือนกัน
อืม
คือแต่ละคนโก้เชื่อว่าถ้าเกิดมันมีการรักษาดูแลมันมันสามารถ recover ได้แต่บางครั้งคนเรามันจะยากในการรักษาคือจิตใจคือวันนี้พี่ได้ไปแบบสวรรค์ก่อนใครไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบบว่ามันมีภาระมีห่วงอะไรอีกแล้วคือเขาเป็นรุ่นพี่ที่ดีเป็นเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนแล้วก็ในวงการ
ไปค่ะ มาค่ะ พี่โก้ค่ะ เดินทางมาเป็นคนแรก
ครับ
ๆ เลย รดน้ำศพพี่ฮันนี่
ครับ
เอ๊ย พี่ซันนี่วันนี้
ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเท้าความถึงความผูกพันก็เราก็รู้จักกันมาร่วมสี่สิบปีนะครับ
อืม
เพราะว่าพี่ซันนี่เนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าตั้งแต่สมัยประถมก็คือเซนต์โดมินิก
อืม
แล้วโก้เนี่ยก็สนิทกับพี่ซันนี่ตั้งแต่สมัยเราอยู่ประถมอ่ะแล้วก็แบบมานอนที่บ้านมาวันเกิดหรือว่าเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
จนเราเติบโตมาด้วยกันแล้วก็พี่ซันนี่ก็ได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงโดยเข้าค่ายคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับก็เป็นค่ายเดียวกันอีก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของแบบว่าการไปออกงานด้วยกันโชว์ตัวด้วยกันถูกโกงด้วยกัน
อืม
ก็ผ่านกันมาหมดทุกอย่างนะครับก็คือว่าเราเราก็เลยรู้สึกว่ามันใจหายนะครับวันที่เอ่อเมื่อวานแล้วเรากำลังทำงานอยู่แล้วมีสายที่เข้ามาบอกว่า
อืม ค่ะ
มีคนบอกขอพิกัดบ้านพี่ซันนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ยังถามว่าเราจะไปสัมภาษณ์หรอเขาบอกพี่โก้ย้อนกลับไปประมาณสองปีที่แล้ว
อืม อืม
คือคอนเสิร์ตคีตาที่เป็นแบบว่าเป็นคีตา I Miss You ที่จะจัดเนี่ยนะครับก็มีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนจะได้เล่นกันอยู่แล้วอีกสองอาทิตย์
ค่ะ อืม
แล้วตัวพี่กับพี่ซันนี่อ่ะต้องโชว์คู่กัน
อา
ซ้อมกันเสร็จแต่ก็อ่าโอเคมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติก็คือว่าปิดประเทศแล้วก็เลื่อนกันไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้มีการคุยกัน
อืม
ผ่านช่องทางโซเชียลอย่างอย่างอย่างไลน์เราแบบไปดูว่าเอ๊ะเราถ้าเราจะมีกลุ่มแบบเป็นเด็กนักเรียนเซนต์โดมินิกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ในกลุ่มก็จะมีแบบว่าสสธัญวัฒน์นะครับแล้วก็มีแบบอะไรอย่างเงี้ยคุยกันว่า
อืม
เอ่อเป็นยังไงบ้างหรือพี่ซันนี่ก็ยังแบบเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เองครับแล้วก็ยังแบบเพื่อนเอารูปเก่าๆเรามาแซวเขาขอรูปเขาสมัยเด็กๆก็เออสมัยนั้นเขาไปประกวดสยามกลการนะ
อืม อืม
คือไม่มีวี่แววเลย
อืม
จนเมื่อเดือนที่แล้วเป็นเดือน Pride Month นะครับก็ยังมีการนัดว่าจะนัดเนี่ยมามาเจอกัน meeting กันนะแบบชาวเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่ซันนี่หายไปเลยแต่ด้วยการที่หายไปเลยเนี่ยในกลุ่มก็ไม่มีใครเอะใจ
อืม อืม
ก็คิดว่าสงสัยนางก็คงแบบดูดวง
อืม
หรือว่าไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปีนี้พี่ซันนี่ก็เพิ่งอายุห้าสิบเอง
อืม
นะครับก็ก็ก็ไม่มีอะไรจนจะถามว่ามีลางไหมหรือว่ามีอะไรไหมก็อาจจะเป็นช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาคนชอบมาถามเราว่าซันนี่เป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็บอกไม่รู้นางเหมือนกันเนาะนางก็คงแบบปลีกวิเวกไปตามสไตล์นางเพราะว่าเดี๋ยวนางอยากจะไปต่างประเทศนางก็บินไปทำงานเลยหรือบางทีนางอยากจะไลฟ์ดูดวงก็ไลฟ์แบบทั้งวันทั้งคืนไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็เลยแบบเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาตรงนั้น
อืม อย่างอาการป่วยใด ๆ ของพี่ซันนี่ นี่คือไม่ได้แบบอัปเดตกันมาเลยใช่ไหมคะพี่?
คือพี่ซันนี่เนี่ยเวลาเขาเล่าเรื่องเจ็บป่วยเขาจะไม่เล่าเหมือนคนที่เจ็บป่วย
อืม
เขาจะเล่าแบบว่าเหมือน entertain อะว่าแบบโอ้แกฉันก็เป็นมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแต่เราก็คิดว่าสามสิบปีที่แล้วเขาน่าจะดีขึ้นแล้ว
อืม อืม
เพราะหลังจากที่มาคีตาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็ control ในเรื่องของอาหารการกินทุกอย่างนะครับไม่ได้มีวี่แววว่าจะแบบลามมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราอะคิดอยู่ในใจแล้วก็เอ่อเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบรู้ๆกันวงในเนี่ยก็คือเหมือนเขามีภาวะแบบเหมือนซึมเศร้าอะ
อืม
ด้วยความซึมเศร้าตรงนี้หรือเปล่าทำให้แกเนี่ยเวลามีเรื่องทุกข์ใจแกจะปลีกวิเวกไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากบอกใครจนทำให้เราหลายๆคนก็เลยแบบแบบพลาดอะพลาด
อืม
พลาดโอกาสที่จะแบบได้คุยกันหรือได้ช่วยเหลือหรือว่ามัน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 ง่ายมากเลยเพราะว่า
อืม
บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็คือด้วยที่ความที่แบบเราห่างกันไปช่วงโควิดด้วยแล้วก็แต่ละคนก็ต่างกลัวกันน่ะ
อืม
ต่างคนต่างกลัวกันก็แยกย้ายกันไปนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ทำให้เราได้คิดว่าเออบางครั้งสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะสุขภาพจิต
อืม
เพราะไม่ใช่พี่ซันนี่คนเดียวเพื่อนโก้หลายๆคนที่หลายๆคนก็รู้สนิทกับโก้ก็เป็นกันหมดเลย
อืม
คือซึมเศร้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันเกิดจากความเครียด
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเครียดแล้วเราได้พูดบ้างอ่ะอย่างน้อยมันก็จะทำให้เราแบบไม่ป่วยหนักแต่ถ้าเราเครียดแล้วเราเก็บสะสมสะสมสะสมเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบรู้เมื่อสายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็มองว่าซึมเศร้าอันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้อาอาการทรุดได้ไหมพี่
กูว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าปกติเราเจ็บป่วยเราอาจจะต้องแบบตีโพยตีพายบอกใครขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่พี่ซันนี่เป็นคนที่ ไม่ชอบเอาภาระไปให้ใคร
อืม
ขนาดเขาก็อย่างกับโก้เนี่ยเขาไม่เคยยืมเงินโก้เลยนะ คือคือซึ่งปกติคนอื่นจะต้องยืมเงินอะแต่เขาจะไม่เป็นคนไม่ยืมเงินใครไม่สร้างภาระให้ใคร
อืม
แล้วเวลาที่เขาจากไปเนี่ยมันเหมือนกับเขาแบบ คือเขาไม่อยากให้ใครแบบเป็นภาระอย่างที่ตามข่าวเรื่องคุณแม่ก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า <tsk> เสียดาย
อืม
เสียดายจริงๆแล้วมัน มันเร็วไปจริง
อืม ช่วงที่ผ่านมารู้จักกัน
อืม
สี่สิบ ปีนี่คือไม่ ไม่ พี่ซันนี่เขาไม่ได้มีท่าที เขาเคยพูดกับเราหรือมา
ๆไม่มีเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กเพราะว่าชีวิตเขาก็ไม่ได้แบบว่าเกิดมาสบาย
ระบายไหมคะ? อืม
พี่ซันนี่เป็นคนลำบาก
อืม
นะครับแล้วก็ เออเหมือนเหมือนครอบครัวอย่างเงี้ยก็ไม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน พี่ซันนี่เขาแบบว่า
คุณโก้ฮะ เรามารู้ตอนหลังว่าเขา
หือ หือ
แกแกจะ ค่อนข้างจะป่วยแล้วไม่ เรารู้สึก เสียใจไหมที่ไม่ได้รับรู้ตัวนี้เพราะว่าถ้าอย่างน้อยยังมีโอกาสได้ช่วยบ้าง
จริงๆแกป่วยแกก็บอกเรื่อยๆนะอย่างที่แบบในสื่อหรืออะไรเงี้ยสัมภาษณ์ก็บอกว่าป่วยแต่เป็นลักษณะบอกแบบ entertain นะนึกออกไหม
อืมๆ
ว่าแบบว่า
ไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วงใช่ไหม?
เออแบบว่าเออฉันแบบว่าเป็นไทรอยด์นะ
อืม
ตัวเลยอ้วนเป็นหมูเลยหรืออะไรก็แล้วแต่มันมันไม่ได้แบบว่า ฉันไม่ไหวแล้วหรืออะไรมันมันไม่ใช่
อืม
อืม
เลยแล้วก็ในพูดในเรื่องของส่วนของอะไรอะมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ มัน มันไม่ได้ถูกนำเสนอในแง่ของความน่าสงสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็สามารถแก้ไขมันได้ด้วยการปฏิบัติ
อืม
ต่าง
อืม
เขาดูแลมะเร็งอันนี้นี่คือระยะไหนอะไรยังไง
ๆอืม ก็กูว่าเขามีอยู่ช่วงนึงเขาดีขึ้นแล้วนะ
อืม
เนาะเพราะเพื่อนกูก็เป็นมะเร็งเยอะเหมือนกัน
อืม
คือแต่ละคนกูเชื่อว่าถ้าเกิดมันมีการรักษาดูแล
อืม
มัน มันสามารถ recover ได้แต่บางครั้งคนเรามันจะยากในการรักษาคือจิตใจถ้าจิตใจมันทรุดมันไม่ไม่ไหวแล้วไงมันก็จะพาส่วนอื่นแย่ไปด้วยครับ
อืม
อย่างวันนี้ได้มีโอกาสร่ำลาอะไรไหมฮะได้มีการพูด
เขา เมื่อกี้บอกอะไรไหม
เมื่อกี้ตอนพูดอะไรตอน
เออกูก็จะบอกเขาบอกว่าพี่ซันนี่ไปสบายแล้วนะคือคือวันเนี้ย พี่ได้ไปแบบสวรรค์ก่อนใคร ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบบว่ามันมีภาระมีห่วงอะไรอีกแล้วไปให้สบายแล้วก็แบบไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไปในที่ที่มีแต่คนรักเราคนยอมยอมรับเรา
อืม
ภาพจำอะค่ะ ภาพจำของพี่ซันนี่อะค่ะพี่โก้แบบรู้สึกประทับใจอะไรพี่ซันนี่บ้างคะ
คือ เขาเป็นรุ่นพี่ที่ดี เป็น เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน แล้วก็ในวงการ
คือคอยช่วยเหลือกันตลอดว่างั้นเถอะพี่โก้
เป็นคนดีแล้วก็ คือ support ในเรื่องของคำแนะนำหรือว่ากำลังใจ
อืมอืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ